กลับมาแล้วนะครับกับ M Focus นะฮะอยู่กันต่อกับเลิฟนะครับแล้วก็ข่าวเด็ดประเด็นร้อนนะฮะของบรรดาดาราเซเลบตัวพ่อตัวแม่นะครับซึ่งวันนี้นะฮะอย่างที่อัปเดตกันไปจากเบรกก่อนนะครับมาเบรกนี้หนึ่งในเรื่องที่อยากจะอัปเดตคุณผู้ชมก็คือเรื่องของสาวขวัญอุสามณีนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วนะกับบ้านที่โอ้โหก็น้ำพักน้ำแรงแต่ถ้าสมมติว่าเจอ คนมาตกแต่งรับเหมาแล้วมัน น้ำเละเป็นโจ๊กไม่เป็นท่าแบบนี้มันก็ห่อเหี่ยวเหมือนกันนะไปติดตามและให้กำลังใจเธอกันดีกว่าครับเริ่มกันที่สาวขวัญอุสามณีนะครับสำหรับเบรกนี้นะครับซึ่งเธอเผยความคืบหน้าจากบ้านพังที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพังแค่ชั้นเดียวนะครับแต่ตอนนี้เธอบอกว่าพังครบทั้ง3ชั้นเรียบร้อยแล้วซึ่งขั้นตอนก็อยู่ในการประเมินความเสียหายเพื่อหาราคากลางนะครับซึ่งอันนี้นะครับเธอบอกว่าช่างคนเก่าเนี่ยอยากจะขอเข้ามาดูเพื่อความโปร่งใสนะครับแต่สาวขวัญก็บอกตรงๆนะครับทำบ้านเราสักขนาดนี้เราคงไม่อยากให้เขามาเหยียบบ้านเราได้อีกนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังจากปากขวัญกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าขวัญถามถึงเรื่องบ้านหน่อยตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้พังค่ะ อย่างจากตอนแรกที่พังแค่แบบที่เราทราบก็คือชั้นเดียวใช่ไหมคะ
เออ
แล้วพอหลังจากก่อนหน้านี้ที่ขวัญลงขอบคุณพี่ๆทุกๆคนวิศวกรทั้งแบบทีมพี่แหวนแล้วก็ทีมวิศวกรของโครงการบุรวานอะเขาไปดูเขาไปเช็คให้มันก็คือจากชั้น1ถึงชั้น3อะค่ะก็เสียหายใช่ก็ตอนนี้ก็อยู่ขั้นที่ประมูลความเสียหายอยู่ประเมินความเสียหายค่ะก็
ครับ เสียหายหมดเลย ยังตีราคาไม่ได้หรอครับหรือยังไงตอนนี้
ยังค่ะ เพราะว่าเป็นการตีราคาประเมินของ3ช่างค่ะเพื่อที่จะหาราคากลางแล้วก็หาความถูกต้องที่สุดเพราะว่าทุกวันนี้คือช่างเก่าเขาก็มาติดต่อว่าขอจะเข้ามารับรู้ด้วยเพื่อความโปร่งใสแต่คือความโปร่งใสเขาทำบ้านเราขนาดนี้อะจิตใจเราคงไม่สามารถเปิดให้เขาเข้ามาเหยียบบ้านเราได้อีกอะค่ะ
เออ เลยเอา
เราต้องการรับผิดชอบเป็นตัวเงินมาเพื่อจ้างช่างอื่นหรือว่าให้เขารับผิดชอบด้วยการแบบ ซ่อมแซมตามสเปคที่เราประเมิน
ไม่ต้องซ่อม ก็อย่างที่ขวัญบอกอะค่ะว่าไม่ต้องเข้ามาที่บ้านขวัญแล้วถ้าเขาจะแสดงความรับผิดชอบก็คือแสดงความรับผิดชอบโดยการที่เอาเงินมาให้ช่างคนอื่นทำหน้าที่เพราะว่าเขาไม่มีเครดิตพอที่จะเข้ามาทำแล้วอะ
ผมว่านะครับเป็นใครก็คงเดินหน้าทำอย่างสาวขวัญแน่นอนนะครับแหมน้ำพักน้ำแรงของเราพังซะขนาดนี้ต่อกันที่หนุ่มเจเจตรินนะครับหลังจากออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่ถูกคนนะครับพูดถึงประเด็นบ้านหลังงามนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุบตอบนะครับว่า50 ล้านหรือเปล่าและใช้เวลานานแค่ไหนไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
แต่บ้านก็ได้ดั่งใจใช่ไหมครับ
ได้ดั่งใจมากครับ มีความสุขมากแบบผมกับปิ่นเมื่อเช้าก่อนออกมาทำงานผมยังเข้าไปที่ห้องปิ่น แล้วอยู่ดีนั่งกันสองคนแล้วผมก็จับขาปิ่นบอกบ้านเราสวยเลย <laughs> ปิ่นก็ใช่ใช่มีความสุขนะฮะ
เขาว่าแบบ
คือ อย่าประเมินตัวเลขอ่ะก็
อะไร
มัน
มากหรือน้อยกว่านั้น
ถ้าพูดแล้วมันเหนื่อยพูดแล้วก็ตกใจอะแต่ว่าก็ต้องทำให้
บานปลายมีส่วนเพิ่ม
ไม่บานปลายเราโชคดีมากเพราะว่าเลขาผมของน้องการที่เป็นเลขาผู้ช่วยผมเขาจริงๆคนที่เป็นเลขาผมเนี่ยเขามีอาชีพของเขาเป็นวิศวกรหมายถึงว่าเป็นคนควบคุมงานก่อสร้างเพราะฉะนั้นเลขาผมเป็นคนคุมงานก่อสร้างเนี่ยตะปูอันเดียวยังไม่หลงเลยใช่เพราะฉะนั้นก็ผู้รับเหมาก็กระเด็นไปหลายรายเพราะว่าจะปกติมันจะมี kickback จะมีหัวคิวมีอะไรไม่ได้กินบ้านผมแต่ก็เลยมันทำเลยนานหน่อยว่าการที่เราควบคุมงบด้วยตัวเองมันก็เลยนานหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็มีความสุขงบไม่บานปลายจนเกินไปครับแล้วก็ทุกคนอยู่ควบคุมแล้วก็ตอนนี้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ย่าน ปัญญารามอินทราแถวแฟชั่นไอแลนด์อย่างเงี้ยแถวพรหมินาถก็เป็นกรุงเทพโซน4ไป
ดูจากตัวบ้านแล้วนะครับ ประเมินด้วยสายตาก็คงไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาทอย่างที่หลายคนพูดกันแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดนะฮะที่เลิฟหยิบมาอัปเดตคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะกับ M Focus นะครับ ซึ่งเอาละฮะตอนนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับ จะเจอกับผม DJ Love ได้ใหม่ วันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับ ทางช่อง M Channel วันนี้ลาทุกๆคนไปก่อนครับผม สวัสดีครับ